ที่จังหวัดสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กำชับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะเร่งซ่อมแซมเส้นทางปรับภูมิทัศน์และก็ในเรื่องของการประดับธงเตรียมรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์และผู้แทนพระองค์ในเดือนกันยายนนี้ จังหวัดสงขลาโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสงขลาได้มีการจัดประชุมเตรียมความพร้อมการรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์และผู้แทนพระองค์ซึ่งจะมีขึ้นในห้วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนายวินยูสิงหเสมท้องถิ่นจังหวัดสงขลาในฐานะกรรมการและเลขานุการพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เปิดเผยว่าในเดือนกันยายนนี้จังหวัดสงขลามีภารกิจที่สำคัญในการเตรียมการรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์และผู้แทนพระองค์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่ในวันที่ สิบ กันยายนนี้
นอกจากนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กันยายนนี้โดยมีกำหนดเสด็จในพื้นที่จังหวัดสงขลาในวันที่ สิบเก้า กันยายนพร้อมกันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โดยจะประทับแรมณเรือนรับรองที่ประทับคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งที่ประชุมนะคะได้กำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งดำเนินการตรวจสอบและซ่อมแซมเส้นทางให้พร้อมใช้งานตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์เส้นทางหลักและเส้นทางสำรองให้สะอาดเป็นระเบียบและปลอดภัยรวมถึงการตัดแต่งกิ่งไม้นะคะตัดหญ้าและประดับธงตามรูปแบบที่กำหนดทั้งนี้ขอความร่วมมือในอำเภอทุกอำเภอในการสั่งการหน่วยงานในพื้นที่จัดกำลังตรวจสอบและติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติและแสดงออกถึงความพร้อมเพรียงของชาวจังหวัดสงขลาค่ะ